วันหยุดต้องมีปาร์ตี้ส้มตำค่ะ ตำซั่วปูปลาร้าแซ่บๆพี่น้อง เรามาเริ่มตำเลยค่ะ เอาพริกแห้งเกลือน้ำตาลใส่ลงไปแล้วก็ตำใส่กันค่ะ พริกแห้งนี่สิกลิ่นหอม แล้วก็สีของส้มตำจะสวยค่ะ ตามด้วยพริกสด พริกสดก็สิเฮ็ดให้ส้มตำน่ากิน ดูสดชื่น ดูมีชีวิตชีวา และดูน่ากิน เอาน้ำตาลใส่ลงไปค่ะ ตำใส่กัน ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ วันนี้บักนาวหน่วยใหญ่ก็จะบีบใส่สักสองสีก็พอค่ะ บีบลงในน้ำโจกๆเลยพี่น้อง แกะปูนาดองใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปสักสองโต แกะปูนายามใดคิดฮอดบ้านเฮาเนาะ มันบ่ค่อย เอิ้นว่าจั่งใด มันบ่ค่อยสดเนาะค่ะ มันเบาสิเบิดแล้ว เอาปลาร้าใส่ลงไปสองทัพพีค่ะ ตามด้วยน้ำปลา เหยาะใส่กันพี่น้อง ตำทุกอย่างใส่กัน เอาเส้นบักหุ่งใส่ลงไปค่ะ หน่อไม้ต้ม หน่อไม้หน่อน้อยๆบ่ฮู้ว่าแหนงหน่อไม้หรืออิหยังเนาะ กำลังน่ากินเลยค่ะ ต้นหอมค่ะ ใส่ลงไป เหยาะใส่กัน ตำเหยาะใส่กันค่ะ ปิดท้ายด้วยขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้น มื้อนี้มีพี่น้องมาหาค่ะ ตำให้เพิ่นกิน โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากัน เหยาะให้เข้ากันพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ ตำซั่วปูปลาร้าแซ่บๆ พร้อมเสิร์ฟแล้ว ผู้ใดอยากกินนำมาเด้อมาเด้อ มากินนำกันค่ะ เอิ้นซุคน ท้ายคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม